ดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ krunamfon อีกเช่นเคยนะคะ กับการอธิบายใบกิจกรรมนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยโลกสวยด้วยสีสันนะคะ เราจะเรียนกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ 31 มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์เลยนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ มีมาฝากเด็กๆทั้งหมด 4 กิจกรรมด้วยกันนะคะ เรามาดูกิจกรรมใบที่ 1 กันเลยค่ะ กิจกรรมใบที่1นะคะ มีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ เติมสีลงในช่องว่างที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านให้เด็กๆฟังนะคะ วงกลมแรกเป็นสีแดง สีแดงบวกกับสีเหลืองจะได้สีอะไรให้เด็กๆระบายสี เป็นคำตอบนะคะ ข้อ 2 สีเหลืองบวกสีน้ำเงินจะได้สีอะไรให้เด็กๆระบายสีลงไปนะคะ ข้อ 3 สีแดงบวกสีน้ำเงินจะได้สีอะไรให้เด็กๆระบายสีลงไปนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีทั้ง 3 วงกลมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงเด็กๆก็ระบายสีแดง สีเหลืองก็ระบายสีเหลืองแบบนี้ได้เลยนะคะ กิจกรรมใบที่2นะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพที่กำหนดให้นะคะ แล้วนำวัสดุที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ กระดาษที่เด็กๆมีนะคะ ให้มาติดปะบนรูปที่คุณครูกำหนดให้ให้สวยงามนะคะ ไม่ได้ฟิกว่าไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นสี ฟ้าสีเขียวสีอะไรนะคะ เด็กๆระบายเด็กๆติดปะตามจินตนาการของเด็กๆได้เลย เด็กๆอยากให้บอลลูนเป็นสีอะไรก็ติดลงไปเลยนะคะ กิจกรรมใบที่3ค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขตามรอยปะ1ถึง8นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขจะอยู่บนกีบของดอกไม้นะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ จาก1ไปหา8แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมใบสุดท้ายค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ สร้างภาพตามจินตนาการนะคะ โดยเราจะเป่าสีนะคะ ให้เป็นผมของน้องคนนี้นะคะ สีนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีสีที่เราใช้ระบายนะคะ สีน้ำเด็กๆก็ใช้สีตามธรรมชาติได้เลยนะคะ สีเขียวจากใบไม้นะคะ สีแดงจากดอกชบาก็ได้นะคะ สีเหลืองจากดอกดาวเรืองแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆใช้สีธรรมชาตินะคะ ในการเป่าก็ได้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ในการทำใบกิจกรรมมาฝากคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ไว้พบกับคุณ krunamfon ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ